พอมาคิดดูแล้วก็ใช่ ภายในใจฉันมีดินแดนเหมันอยู่เสมอ ดินแดนเหมันที่ขาวโพลนไปด้วยหิมะนั่น ช่วยเติมเต็มฉันจากภายในจิตใจได้อย่างชัดเจน ทุ่งหิมะสีขาวที่ไม่มีใครเลย มันช่างขาวโพลนซะจนไม่กล้าเหยียบย่ำ บางครั้งฉันก็จินตนาการว่าตัวเองกลายเป็นเกล็ดหิมะ แล้วถูกฝังอยู่ภายในหิมะนั้น แต่แล้ววันหนึ่งฉันก็เริ่มมองเห็นแสงสีต่างๆในทุ่งหิมะที่เคยส่องแสงเป็นสีขาว สิ่งนั้น
คุกกี้รสซอ คุกกี้รสซอเบ ลืมตาสิ
ทำได้แล้วสินะ แต่เวลาที่เจ้าได้มานะเป็นเพียงชั่วขณะเท่านั้น ถึงเวลาที่เจ้าต้องบอกลาเพื่อนของเจ้าแล้วล่ะ
คุกกี้รสซอเบ
คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย ฉันตามเสียงนั่นมา ฮะ นั่นสินะ คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย เธอมาถึงที่นี่เพื่อฉัน ขอโทษนะ ที่ฉันมาโดยไม่ได้บอกอะไร
ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร บอกแล้วไง ไม่ว่าเมื่อไหร่ฉันก็จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ เพราะงั้นแล้ว คุกกี้รสซอเบ อย่าไปเลยนะ
มันจะไม่เป็นไร คุกกี้รสดอกปุยฝ้าย ฉันไม่ได้หายไปไหน ความปรารถนาของฉัน คือการกลายเป็นเกล็ดหิมะ และท่องไปในดินแดนเหมัน แต่ว่า ตอนที่ดินแดนเหมันเรียกหาฉัน ตอนที่ฉันไม่อาจไปถึงทุ่งหิมะแสนเศร้าและหนาวเหน็บ ตั้งแต่นั้นฉันก็ได้รู้ว่า เธออยู่เคียงข้างฉันมาตลอด ตะเกียงไฟที่ส่องสว่างอย่างอบอุ่นที่เธอมักจะถือไปมาอยู่เสมอ ทุกที่ที่ฉันไปก็จะเห็นแสงไฟจากตะเกียงนั้น มันทำให้ฉันรู้ว่าที่จริงแล้วตะเกียงนั้นมีไว้เพื่อฉันนี่เอง มันช่วยส่องสว่างและทำให้ฉันไม่หลงทางไปไหน หัวใจของเธอช่างอบอุ่นแล้วก็ล้ำค่า เพราะงั้นฉันก็เลยไม่เหงาอีกต่อไป
คุกกี้รสซอเบ ฉันก็เหมือนกัน เพราะฉันเองก็มีเธออยู่เคียงข้าง
ฉันต้องไปแล้ว ฉันต้องไปแล้วคุกกี้รสดอกปุยฝ้าย ในวันที่หิมะโปรยปลายอย่างอบอุ่น ในวันนั้นได้โปรดคิดถึงฉันด้วยนะ อย่างที่ฉันคิดถึงเธอเมื่อเห็นดวงไฟส่องสว่าง ฉันจะอยู่ที่นั่น
ไม่นะ คุกกี้รสซอเบ อย่าไปนะ
ขอบคุณนะ สำหรับทุกสิ่ง
ไม่นะ คุกกี้รสซอเบ คุกกี้รสซอเบ ไม่นะ อย่าไปนะ ฉันรู้อยู่แล้ว ว่าเธอมักจะมองไปยังที่แสนไกลอยู่เสมอ แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็อยากอยู่ข้างๆเธอ อยากฟังเรื่องราวของเธอไปตลอด อยากอยู่ด้วยกัน กับเธอบนโลกใบนี้